ปิดตาสัมผัสใจ บทที่ห้า ชายหนุ่มหน้าตาคมคายในเสื้อสูทสีกรมท่า ทำเอาบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ในงานเลี้ยงค่ำคืนนี้ต้องเหลียวมองกันเป็นตาเดียว หากแต่เจ้าของร่างสูงที่กำลังยกแก้วไวน์ในมือขึ้นจิบกลับดูเบื่อหน่ายอย่างจะหาที่เปรียบ ธีรวัฒน์ไม่ค่อยจะชอบงานเลี้ยงการกุศลแบบนี้สักเท่าไหร่ หากแต่เพราะตำแหน่งผู้บริหารโรงแรมชื่อดังของเขาทำให้จำต้องออกงานแบบนี้บ่อย จนชายหนุ่มเริ่มจะเอียน มีแต่คนคอยประจบกันไปนินทากันมาแข่งกันบริจาคเงินเอาหน้า หาได้เห็นความจริงใจในการทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ไม่ พลันตาคมดังเหยี่ยวก็ปะทะเข้ากับร่างบางที่แสนคุ้นเคย หญิงสาวที่เคยหลงรักเขาอย่างหัวปักหัวปั๊มกำลังก้มๆเงยๆอยู่ตรงซุ้มอาหารว่าง อคิราในชุดเดรสตัวยาวสีชมพูดูสวยสดใส อ่อนกว่าอายุจริงของเจ้าตัวมากนัก และดูเหมือนว่าหญิงสาวจะไม่ทันสังเกตเห็นเขาเลย การมาพบเธอในงานเลี้ยงครั้งนี้ไม่เป็นที่แปลกใจแก่ชายหนุ่มนัก เพราะอากิราเป็นหลานสาวสุดที่รักเพียงคนเดียวของคุณหญิงนาฏซึ่งไม่มีทายาท และเมื่อหญิงสาวถูกเรียกตัวกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากว่าเธอจะต้องมาร่วมงานเลี้ยงของคุณหญิงป้าในครั้งนี้ หากแต่ชายหนุ่มกลับทำเพียงมองตามจนร่างบางลับสายตาไปในฝูงชนไม่ได้เข้าไปทักทายเธอโดยไม่คิดว่าจำเป็นอะไร ผ่านไปสักพักธีรวัฒน์ที่ยืนจนเริ่มเมื่อยขาจึงสอดสายสายตาหาที่นั่งแต่ยังไม่ทันเจอมารดาของเขากับคุณหญิงนาฏเพื่อนสนิทและเจ้าภาพงานเลี้ยงในครั้งนี้ก็ดิ่งตรงมาหาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทีม วิธีการเรียกชื่อเขาด้วยการลากเสียงยาวเป็นเมตรแบบนี้เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของคุณนวลละออ ชายหนุ่มยิ้มรับเมื่อสาวใหญ่ทั้งสองมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้า สวัสดีครับคุณหญิง ธีรวัฒน์เอ่ยทักทายพร้อมพนมมือไหว้ซึ่งคนอายุมากกว่าก็รับไหว้กลับ ทีมเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วหน้าตาหล่อเหลาจริงๆแบบนี้คงจะมีสาวๆมาติดพันเยอะเลยสิเรา คุณหญิงนาฏเอ่ยแซว ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ คนถูกชมรีบแก้ตัวแต่ก็ไม่วายเสียวสันหลังวาบเมื่อเห็นมารดาหรี่ตามองอย่างจับผิด นางรู้ดีเลยละว่าพ่อลูกชายตัวดีมีหญิงสาวมาติดพันเยอะขนาดไหน เอ๊ะ หรือว่าจะมีคนรักเป็นตัวเป็นตนแล้ว คุณหญิงอารมณ์ดีถามต่ออย่างสนุกปาก ยังไม่มีหรอกครับ ช่วงนี้ก็ได้แต่วุ่นวุ่นกับเรื่องที่โรงแรม ธีรวัฒน์ตอบอย่างนอบน้อม แหมแหม ขยันแล้วยังมีความรับผิดชอบแบบนี้ นวลละออนี่น่าอิจฉาจริงๆเลยนะ คนที่ไม่มีลูกเอ่ยปากชมอย่างอารมณ์ดี ว่าแต่ สนใจหนูเอแคลร์ของป้าบ้างไหมล่ะ รายนั้นนะเขาเรียบร้อยน่ารักเก่งทั้งงานนอกบ้านงานในบ้าน ถ้าได้มาเป็นลูกสะใภ้ ฉันคงไม่ต้องห่วงตาทีมแบบนี้อีกแล้ว ได้ทีคุณนวลละออก็รีบชงหลานสาวของเพื่อนให้ลูกชาย ก็เห็นว่าเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแถมสาวเจ้าก็ดูเหมือนจะมีใจให้เจ้าลูกชาย แต่ธีรวัฒน์ก็ไม่เคยจะสนใจเลยแม้แต่น้อยยังรักษาสถานะความเป็นเพื่อนมาจนถึงบัดนี้ คนโดนชงจึงได้แต่ยิ้มบางให้ผู้ใหญ่ทั้งสอง พูดถึงยายเอแคลร์ไม่รู้ว่าป่านนี้ไปอยู่ที่ไหน อ้าว อยู่นั่นไง คนที่ชะเง้อคอหาหลานสาวเอ่ยอย่างดีใจเมื่อเห็นร่างบางของอากิราอยู่ไม่ไกล พูดจบคุณหญิงนาฏก็กวักมือเรียกให้หญิงสาวมาหา อากิราเดินเข้ามาสมทบในวงสนทนาแล้วยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทั้งสองก่อนจะทักทายชายหนุ่มไม่กี่คำตามประสาคนพูดน้อย หนูเอแคลร์กลับมาจากอังกฤษนี่สวยขึ้นเป็นกองเลยนะลูก คุณนวลละออเอ่ยชมหญิงสาวซึ่งเจ้าตัวก็ได้แต่ยิ้มรับอย่างเขินอายหากแต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรต่อก็มีเสียงแหลมๆบาดหูของหญิงสาวผู้หนึ่งดังขัดขึ้นมาซะก่อน ทีมคะมาอยู่นี่เองแพทตามหาสะแทบแย่ ธีรวัฒน์ตาโตมองคนที่ถือวิสาสะคล้องแขนเรียวสลาวของตนเองเข้ากับแขนของเขาด้วยความตกใจ นี่เขาบอกเธอไปแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันอีก คุณนวลละออและคุณหญิงนาฏมองกิริยาที่ไม่ค่อยจะงามนักของหญิงสาวผู้มาใหม่อย่างขัดเคือง ส่วนหญิงสาวอีกคนนั้นจ้องมองแขนกำยำของคนที่เธอแอบรักแนบชิดกับหน้าอกหน้าใจของดาราสาวที่เธอคุ้นหน้าด้วยหัวใจที่ปวดแปลบเดาได้ว่าคงเป็นหนึ่งในบรรดาผู้หญิงของเขา คุณแม่สวัสดีค่ะ แพทริเซียพนมมือไหว้คุณนวลละออแต่กลับต้องยิ้มอย่างเจือนๆเมื่อคนสูงวัยกว่าไม่ยอมรับไหว้เธอแต่กลับรีตามองเธออย่างดูแคลน ทีม ผู้หญิงคนนี้ใครจ๊ะ คุณนวลละออถามลูกชายเสียงหวานหากแต่ดวงตากลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยนางมองผู้หญิงตรงหน้าแบบหัวจรดเท้าแค่เพียงเสื้อผ้าหน้าผมและท่าทางก็พอจะเดาได้แล้วว่าเป็นคนที่คิดจะจับลูกชายของนาง ไม่รู้ว่าเจ้าตัวดีคิดอย่างไรถึงได้ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่กิริยาไม่งามเช่นนี้ เอ่อ นี่คุณแพทริเซียครับ เป็นชายหนุ่มเอ่ยกุกกักขณะพยายามแกะมือปลาหมึกของหญิงสาวออกอย่างทุลักทุเล เป็นแฟนของคุณทีมค่ะ ดาราสาวเอ่ยอย่างมีจริตก่อนจะหัวเราะคิกคักเบาๆ คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแฟนถลึงตามองดาราสาวแววตาที่ดูเบื่อหน่ายและออกจะรำคาญในตอนแรกแปลเปลี่ยนไปดุดันในทันทีธีรวัฒน์บีบแขนเล็กๆออกจากตัวอย่างแรงจนหญิงสาวต้องร้องโอดโอย เขาไม่ชอบทำร้ายผู้หญิงแต่แพทริเซียได้ข้ามเส้นที่เขาขีดเอาไว้ไปมากด้วยการเสนอหน้ากับแม่ของเขาแล้วแนะนำตัวว่าเป็นคนรัก ทีม คุณนวลละออมองหน้าลูกชายสลับกับผู้หญิงนุ่งน้อยห่มน้อยตรงหน้าด้วยความตกใจ ตอนแรกคิดว่าธีรวัฒน์คงจะแค่ควงเล่นๆไม่กี่อาทิตย์แล้วก็เปลี่ยนเหมือนครั้งที่แล้วมา หากแต่ครั้งนี้กลับยกไว้ในฐานะคนรักหัวเด็ดตีนขาดอย่างไรนางก็จะไม่ยอมแน่ๆไม่ใช่นะครับ ชายหนุ่มรีบปฏิเสธทันควัน คุณแพทควรจะเข้าใจอะไรผิด ระหว่างเรามันไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อน หรือในอนาคต คนพูดเน้นย้ำคำสุดท้ายเสียงเหี้ยมเพื่อเตือนคนตรงหน้าอย่าได้คิดจะจับเขาเป็นอันขาด ดาราสาวมองหน้าคมคายของคนที่เคยมีสัมพันธ์ด้วยอย่างตกตะลึง ธีรวัฒน์เป็นคนง่ายๆสบายๆและมักจะอารมณ์ดีอยู่เสมอ ทำให้เธอไม่เคยได้เห็นด้านร้ายๆของเขาเลยสักครั้ง แม้แต่คุณนวลละออและคุณหญิงนาฏที่ยืนอยู่ข้างๆยังถึงกับมองด้วยความแปลกใจ มีแต่อากิราที่พอจะเคยเห็นด้านร้ายๆของเขามาบ้างจึงไม่ได้ตกอกตกใจเหมือนสามคนแรก ไปคุยกันข้างนอก ธีรวัฒน์กล่าวเสียงเรียบหากแต่แฝงไปด้วยความเย็นชาที่ทำเอาคนฟังแข็งเป็นน้ำแข็งได้ ชายหนุ่มออกแรงบีบแขนของดาราสาวอย่างแรงก่อนหันไปเอ่ยกับผู้ใหญ่ทั้งสอง ผมขอตัวสักครู่นะครับ เชิญจ้าเชิญจ้า คุณหญิงหน้าตอบพร้อมหัวเราะเบาๆเพื่อคลายความตึงเครียดให้กับสถานการณ์ตรงหน้านางไม่เคยเห็นลูกชายเพื่อนในโหมดนี้มาก่อนเลยคุณนวลละออเองก็ถอนหายใจด้วยความกลุ้ม เธอรู้ว่าลูกชายเจ้าชู้หากแต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่เหล่านางสนมของพ่อตัวดีจะมาประจันหน้ากับเธอเช่นนี้ หญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวในนั้นก็ได้แต่มองตามร่างสูงที่ลับตาไปด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ธีรวัฒน์เดินเคียงคู่ไปกับหญิงสาวรูปร่างหน้าตาเย้ายวนใจ แต่ไม่ว่ากี่ครั้งที่เธอพบเห็นทั้งตอนที่บังเอิญและตอนที่เธอตามแอบดูเขาเงียบๆก็ทำให้เธอเจ็บปวดรวดร้าวได้เสมอ น่าแปลกใจที่หัวใจดวงน้อยที่แตกสลายย่อยยับไปไม่รู้กี่ครั้งกลับยังแตกสลายลงได้อีก จนเธอคิดว่า ตอนนี้มันคงใกล้จะกลายเป็นผุยผงไปแล้ว ธีรวัฒน์ลากดาราสาวมาจนถึงโถงทางเข้าของห้องจัดเลี้ยงแม้จะยังมีคนเดินไปมาอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากจนทำให้เขากังวล คุณต้องการเท่าไหร่ แพทไม่ได้ต้องการเงิน แล้วต้องการอะไร ต้องการให้คุณรับผิดชอบแพท ประสาทกลับหรือไง ชายหนุ่มลืมตัวเผลอตวาดไปเต็มเสียงจนดาราสาวสะดุ้งโหยง แต่มีหรือเรื่องแค่นี้จะทำให้คนอย่างแพทริเซียถอดใจ ลงทุนเสียทั้งเนื้อทั้งตัวแถมยังสร้างข่าวให้ตัวเองขนาดนี้ ไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องเป็นของเธอ แล้วเรื่องคืนนั้นของเราล่ะคะมันคืออะไร หรือคุณจะไม่รับผิดชอบ หญิงสาวจงใจทำเสียงดังทำเอาคนที่ยืนอยู่รอบๆหันมามองกันอย่างสนใจ ธีรวัฒน์พยายามสะกดกลั้นอารมณ์ของตนเอง ด้วยกลัวว่าจะเสียภาพลักษณ์ที่อุตส่าห์ปั้นแต่งมาอย่างดี เบาเสียงคุณลงซะ ไม่งั้นอย่าหาว่าผมไม่เตือน ชายหนุ่มกดเสียงต่ำกระซิบข้างหูขู่คนข้างตัวด้วยความโกรธา ดาราสาวแสยะยิ้มเมื่อเห็นธีรวัฒน์เลิกลักไปมา มองซ้ายทีขวาทีอย่างระแวดระวังว่าใครจะได้ยินเข้า ดูท่าว่าเขาจะห่วงชื่อเสียงของตนเองอยู่พอสมควรแพทไม่เบาจนกว่าคุณจะบอกว่าจะรับผิดชอบแพท แพทริเซียกล่าวเสียงดังขึ้นกว่าเดิมอย่างเป็นต่อ ตอนนี้เธอไม่กลัวแล้วว่าอาจจะตกเป็นข่าวเช้าเพราะถ้าได้เช้ากับคนตรงหน้าเธอก็ยอมอับอายเพื่อให้ได้เขามาครอบครอง ทีมต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำกับแพท แล้วหญิงสาวเจ้าบทบาทก็เริ่มบีบน้ำตาทำเอาธีรวัฒน์หน้าเสียไม่นึกว่าเธอจะมาไม้นี้ ผมไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ และคุณก็น่าจะรู้ว่าทำไม อีกอย่างผมมีคนรักแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบหวังว่าสถานะไม่โสดของเขาจะพอทำให้เธอถอดใจได้บ้าง คนรักเหรอคะ ดาราสาวร้องเสียงแหลมสูงด้วยความไม่พอใจแพทไม่เชื่อหรอกว่าเพลย์บอยตัวพ่ออย่างคุณจะมีแฟน มีสิคุณจำผู้หญิงเดรสสีชมพูที่อยู่กับแม่ผมได้ไหม แพทริเซียตาโตในหัวก็เห็นภาพหญิงสาวหน้าตาน่ารักเรียบร้อยที่ยืนอยู่ในวงสนทนาเมื่อครู่ได้ ถ้าอย่างนั้นแพทจะไปบอกเธอเรื่องของเรา เชิญ ชายหนุ่มเอ่ยอย่างไม่ยี่ระ ทำเอาคนที่กำลังจะเดินไปถึงกับต้องชะงักเท้าแล้วหันกลับมามองหน้าคนพูดด้วยความสงสัย คุณไม่กลัวแฟนรู้หรือไง ไม่กลัว เพราะเขารู้จักตัวจริงของผมดีกว่าใคร ธีรวัฒน์เอ่ยพร้อมแสยะยิ้มตาคมจับจ้องไปยังใบหน้าซีดเผือดของดาราสาว ผมรักเขาและผมจะหยุดเมื่อผมแต่งงานซึ่งเขารู้ข้อนี้ดี เขากับผมจึงไม่เคยต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆพวกนี้ แฟนคุณคงเห็นแต่ทรัพย์สินของคุณสิท่า ถึงได้ยอมให้คุณนอนกับผู้หญิงไปทั่ว แพทริเซียพยายามยุยงโดยลืมนึกไปว่าเธอเองก็เป็นผู้หญิงที่ยอมพลีกายเพื่อเงินทองเช่นกัน มันเรื่องของผมกับเขา และผมจะเตือนคุณไว้ตรงนี้ว่าอย่ามาทำอะไรบ้าๆแบบวันนี้อีก ไม่งั้นผมไม่ไว้หน้าแน่ ก็ก็ได้ วันนี้ฉันจะปล่อยไปก่อนเห็นแก่หน้าบางๆของคุณ พูดจบร่างเพรียวบนส้นสูงสามนิ้วก็สะบัดตัวเดินหนีไปในใจคุกรุ่นไปด้วยไฟโทสะผสมไฟริษยา เธอสวยกว่านางแฟนสุดเฉิมของเขาตั้งเยอะ อีกไม่นานหรอกธีรวัฒน์จะต้องรู้ตัวว่าเธอนั่นน่าใคร่น่าปรารถนากว่ามากมาย และสักวันหนึ่งเขาจะต้องมาสยบแทบเท้าเธอ